สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ วันนี้จะมาทำอะไร จะมาเปิดแคปซูล BZO นะครับ รถในฝันตอนเด็ก ใครๆก็อยากได้นะ BZO รถแคปซูล มา มี 169M นะ 169M เอาเลยปะ 169M ไป ปึ๊บ โอ้ได้แต่อะไรเนี่ย BZO อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย BZO ได้ของกากเหรอวะ เนี่ย กากอยดีปะ2.5 ล้านเลยเหรอวะ ฮาเดส โอดินดีกว่าวะ BZO เนี่ยแหละ ไป BZO ออกหน่อยเว้ย เฮ้ย ใบ 10% ขายได้กี่บาทวะ ได้อยู่มั้ง ได้ทุนคืนอยู่มั้ง ใบ 10% มันจะออกลูกที่เท่าไหร่วะ BZO รถในฝันใครหลายๆคนครับผมตอนเด็ก ชื่อขึ้นหน่อยดิ ชื่อขึ้นหน่อยดิ BZO ออกหน่อยดิ โห ยาวไป BZO ยาวๆไป 10 ลูก 4M 900 ลูกก็ 49M 200 ลูก เฮ้ย น่าจะได้อยู่มั้ง BZO เติมซื้อเอามันเท่าไหร่วะ ไปดูก่อน
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีเจ้าของวันเกิดด้วยน้องปลายนะฮะ
เผื่อเติมคุ้มกว่า อยู่ไหน BZO
สวัสดีวัยรุ่นนิคมทุกคนเลย
นี่ไง ไปเติมเอา300กว่าบาทเลยนะ 300กว่าบาท
ร่วมสนุกกับผมได้นะครับคืนนี้พบกับดีเจมอสซิ่งและ MC เทียรี่นะครับผม
กี่ M วะ 300 กว่าบาท 30M เอง เปิดแค่ 30M พอละ เนี่ย BZO เติมเอา น่าจะคุ้มกว่ามั้ง BZO ไม่เอาดีกว่า BZO ไม่เอาดีกว่า ปาต้ามีแล้ว โอดินดีกว่า โอดิน เออ BZO ก็อยากได้นะเว้ย BZO ถ้าซื้อเอา300กว่าบาท 300กว่าบาทเท่ากับ 40M เหรอ แล้วเปิดนี่แหละ เปิดแม่งไปเถอะ ได้ไม่ได้ก็ปล่อยแม่ง เปิด 55M เนี่ย เอ้ตอนแรกมี160เท่าไหร่วะ169หรือ168วะ ลดไปไวอยู่อะเนี่ย M ลดไปไวอยู่อะเนี่ย ไม่ออกเลยว่า BZO คนแม่งไม่ค่อยเปิดไง แม่งไม่ลดเลยแคปซูล คูณ 1.2 ด้วยเฮีย BZO แตกหน่อยดิ จะ 20M แล้วเนี่ย 20 แล้วดิ 20M แล้วแหละ ไม่เคยมีคอนเทนต์เปิดรถแคปซูลได้เลยว่ะ ไม่เคยได้อย่างช่องอื่นเขาเลย ช่องอื่นเห็นเขาเปิดไม่กี่ M เขาได้กันละ ดูดิ มันออกยากเกิน เติมเอาคุ้มกว่านะครับทุกคน แต่ถ้าบางคนดวงดีเปิดไม่กี่ลูกแล้วแตกก็ ดวงดีไปครับ ส่วนผมไม่เคยมีดวงครับ ทำอะไรก็เจ๊งครับ ทำอะไรก็เจ๊งชีวิตบัดซบ ตอนแรกมีกี่ M วะกูลืมว่ะ168แล้ววะ มันชอบออกลูกที่เท่าไหร่วะใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะ เหลือประมาณกี่ลูกมันถึงออกวะ ยังไม่เคยได้กับเขาเลย โอ้ย เดี๋ยวก็หวดระดับรถแม่งเลย เอาเลยปะหวดระดับรถแม่งเลยปะ ขึ้น12 3คันเลยปะล่ะ รหัสนี้มีบวก11แค่3คันนะครับผม เจ๊ BZO ไม่ออกเลยอะ โอ้ยออกยากเกิน โดนไป30กว่า M แล้วเหรอวะเหี้ย เกินไป มาขนาดนี้แล้วจัดไป
ID Audio Karangploso
มาขนาดนี้แล้วจัดไป
Jawa Timur featuring Gelut Production.
ฮาเดสก็น่าเปิด
Malang City Producer Remix. This is special performance by Gelut Production featuring Arif CXA from MCTC Malang City Producer Club. Remix.
ออกยากเกินอ่ะ BZO ไอ้เหี้ย แคปซูลถูกสุดเลยเสือกออกยากกูนึกว่าจะออกง่าย โดนหลอกแล้วแหละกู เดี๋ยวไปหวดระดับรถแม่งเลยเอาไงดีวะ
Special perform ED Audio Karangploso Malang, Jawa Timur featuring Gelut Production.
This is special performance by Gelut Production featuring Arif CXA from MCTC Malang City Orchestra Club. Remix.
เอาไงดีวะเฮียคิดหนักว่าอยากหวดระดับรถก็อยาก คลิปต่อไปดีกว่า คลิปต่อไปหวดระดับรถดีกว่า คลิปนี้ล่า BZO ไปก่อน รถล้อหาย มันจะแตกลูกไหนนะ BZO เนี่ย จะไม่ออกจริงเหรอวะ คลิปหน้าดีกว่าไว้คลิปอื่นดีกว่าตีบวกระดับรถอะ ขี้เกียจหา M ว่ะ 100M มันกลัวมันแตกแล้วมันตามยาวดิแล้วแม่งจะขาดตอน โอ้ช่องเก็บของเต็มอีกโอ้ เปิดเงินก็เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูขายทิ้งแม่งเลย เอาพอแล้วดีกว่า เปิดอีกสัก 3M อีก 4M อีก 4M 5 เปิดไป ใบบัฟมาเยอะขนาดนี้จะให้กูไปแข่งกับใครวะ ออกโคตรยากไอ้เหี้ย BZO หลอกแดกเงินสัตว์ โอ้โห กูตกใจ กูนึกว่าชื่อกูขึ้น มาประกาศอะไรตอนนี้วะ กูถามจริงเหอะ เหี้ย มาประกาศอะไรตอนนี้วะ เอาเปิดแม่งให้หมดเลย 60 กว่า M อะ มาประกาศอะไรตอนนี้วะ หรือจะเปิดแม่งให้หมดเลยดี เปิดแม่งให้หมดเลยวะ ให้แม่งรู้ไปเลยว่า100 กว่า M ได้ BZO คันเดียว ไม่น่าหมดว่ะ เหลือ300แคปซูล เงินกูอะไม่น่าพอ เชี่ยกูนึกว่าชื่อกูขึ้นเมื่อกี้ตกใจหมด โอ้ มาประกาศอะไรตอนนี้ว่าแม่งหงุดหงิดว่ะ
Hey everybody, DJ and Remixer
เหี้ย
Please welcome Airco Revolution Remix.
เหี้ยกูนึกว่าชื่อกูขึ้น ชื่อขึ้นกูยังไม่คุ้มเลยเนี่ย60 กว่า M ได้ BZO เติมเอง300 กว่าบาทเองเหี้ย60 กว่า M มันเท่ากับเงินเท่าไหร่ 8 5 48 6 48 400 กว่าบาทเหี้ย ไม่คุ้มแล้ว ไป 2 กล่องสุดท้ายพอแล้ว พอแล้ว 68M โอ้ย ใครที่จะมาเปิดอย่างนี้ก็อย่าเลยครับ ไปหาซื้อรหัสที่มันมีรถที่เราต้องการแล้วดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม อยากให้ทำคลิปอะไรเม้นสอบถามกันได้นะครับผม ไปละ